เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถบ้านเดิมๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ ฮอนด้า แอคคอร์ด ปี สองพันหนึ่ง รถยังสวยอยู่เลย สีสันเงาฉ่ำ แม็กสวยยางดอกดีใช้กันอีกยาว แอคคอร์ด สองจุดสาม ครับ เครื่องดีเกียร์ดี ใช้น้ำมันบวก แอล พี จี นะ ไม่ต้องกลัวเปลือง เดินทางแบบไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าเชื้อเพลิง ดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับ ขับขี่ดีมั่นใจ ช่วงล่างแน่นหนึบ ขับดีวิ่งฉิวครับ เครื่อง Vtec หัวฉีดแน่นๆ น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล ขับทางไกลได้สบาย ห้องเครื่องเดิมๆครับ คันหน้าบางๆ บอดี้ดี ไม่มีรอยชนหนัก เครื่อง Vtec เดิมๆเช่นกัน สภาพดีเลยครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วย มาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลย แม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ ยังหล่อภายในสะอาดเดิมๆ ประตูเซ็นทรัลล็อก ภาษีไม่ขาดเล่มเอกสารชุดโอนครบ เจ้าของรับประกันการโอนด้วยครับ พิกัดดูรถอยู่นครปฐม สนใจเข้าไปดูทดลองขับกันก่อน สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ